ค่าใช้จ่ายก็ลดลงด้วยนะคะ มาในส่วนของการให้กำลังใจนะคะ พี่น้องชาวไทยมุสลิมในโค้งสุดท้ายของเดือนรอมฎอนค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ตรวจเยี่ยมชุดคุ้มครองตำบลยะหามอบสิ่งของสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และมอบอินทผลัมน้ำหวานให้มัสยิดกลางอำเภอยะหา สนับสนุนการประกอบศาสนกิจห้วง สิบ วันสุดท้ายเดือนรอมฎอนค่ะ นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายชาคอนคงเสรีกุลป้องกันจังหวัดยะลาลงพื้นที่อำเภอยะหาตรวจเยี่ยมชุดคุ้มครองตำบลยะหาเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กำชับดูแลความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องมุสลิมในการปฏิบัติศาสนกิจห้วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพร้อมทั้งมอบสิ่งของอินทผลัมน้ำหวานน้ำดื่มอาหารแห้งจากนั้นเดินทางไปยังมัสยิดกลางอำเภอยะหาพบปะผู้นำศาสนาอิหมัมคอเตบิลันและพี่น้องมุสลิมพร้อมทั้งมอบอินทผลัมน้ำหวานสนับสนุนการประกอบศาสนกิจเน้นย้ำให้อยู่ภายใต้มาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัดป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อไม่ให้การปฏิบัติศาสนกิจนั้นเพื่อให้การปฏิบัติศาสนกิจนั้นนะคะเป็นไปอย่างสมบูรณ์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสครับพันตำรวจเอกเจฟฟรีย์สไลมานกุลผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเมืองนราธิวาสนำตำรวจชุมชนสัมพันธ์ร่วมมอบข้าวสารอาหารแห้งและอินทผลัมให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านำไปใช้ในการละศีลอดพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และเด็กๆที่อยู่ในความดูแลนะครับผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสกล่าวว่าทางหน่วยงานให้ความสำคัญกับการปฏิบัติศาสนกิจทุกศาสนาเพราะมีบทบาทสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตลอดจนพัฒนาจิตใจเยาวชนอันจะนำไปสู่การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในสังคมและได้จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งอินทผลัมมามอบให้แก่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าสถานสงเคราะห์เด็กชายในพื้นที่เพื่อสนับสนุนกิจกรรมและเป็นกำลังใจในการปฏิบัติศาสนกิจในห้วงของเดือนรอมฎอนครับ